ขอให้คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของหนู ขอหนูแต่งงานตอนอายุ สามสิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ด้วยความสวยของหนูและอำนาจบารมีของท่าน ขอให้คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของหนู ขอหนูแต่งงานตอนอายุ สามสิบ มีลูกตอน สามสิบสอง ขอให้ลูกของหนูได้เป็นดารา ได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า ผ้าอ้อมนมผง เครื่องซักผ้ายาสีฟันแชมพูเด็ก ขอให้หนูได้ลูกแฝด ถ้าหนูได้ลูกแฝดก็ขอให้หนูได้แฝดชายหญิงไปเลยละกันนะคะ จะได้ทีเดียว ขอให้หนูทันเป็นคุณแม่วัยยังสาว ขอให้สำเร็จผลทุกประการที่หนูขอด้วยเถิด สาธุ เฮ้ย แก ทำไมมีคนมาเต้นเกาหลีอยู่หน้าศาลแบบเนี้ย
ก็ศาลเนี้ยเขาว่ากันว่าท่านน่ะชอบเพลงเคป๊อปคนที่มาขอแล้วสมหวังอ่ะก็ต้องมาเต้นแก้บนให้ท่านไงจี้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 อย่างเงี้ย
อย่าบอกนะว่า ถ้าถ้าฉันได้แต่งงานอ่ะฉันต้องมาเต้นแบบเนี้ย
ใช่จ้าแล้วแกจะจ้างให้คนอื่นมาเต้นแทนไม่ได้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะแก เดี๋ยวเราช่วยเอง
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น